Zoom Fund Flow นะคะกับบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยกับคุณกิติชาญ ศิริสุขอาชานะคุณกิติชาญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
สวัสดีค่ะ พอคุณพอเวลบอกว่าตอนนี้เฟดเราเจอความเสี่ยงทั้งในเรื่องเงินเฟ้อทั้งในเรื่องของตลาดแรงงาน
ครับ
เราอยากรู้ว่า Flow เองเขาหาโอกาสอะไรจากความเสี่ยงในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วstatement นะครับนะที่เมื่อวานคุณพาเวลพูดเนี่ยนะครับนะก็จริงๆก็เป็นลักษณะที่เขามีการพูดถึงมาต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับนะว่าทางด้านของตัวตลาดแรงงานที่เราเห็นตัวเลขแรงงานต่างๆเนี่ยออกมาค่อนข้างจะอ่อนแอแล้วก็ทำให้ทางด้านของเฟดเองเนี่ยมีการปรับนะครับในเรื่องของตัวการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือว่า dot plot เนี่ยในก่อนหน้านี้ที่มีการประชุมสัปดาห์ก่อนนะครับก็
อืม
ค่อนข้างชัดเจนนะครับนะว่าเฟดก็คงจะดูตรงนี้ประกอบไปด้วยนะครับในเรื่องของการปรับดอกเบี้ยนโยบายหรือว่าการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินนะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นภาพนะครับนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย flow ของ fund flow ของตัวตลาดหุ้นเนี่ยนะครับนะจะมีภาพค่อนข้างจะกระจายกันนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเก็งกำไรเข้ามานะครับก่อนหน้าเราก็จะเห็นภาพง่ายๆเลยว่าจาก ค่าเงินดอลลาร์นะครับก่อนหน้านั้นอ่อนค่านะแต่พอทางด้านของคุณพาวเวลเนี่ยนะครับนำมาพูดแล้วก็มีการปรับ dot plot เมื่อสัปดาห์ก่อนนะก็ดอลลาร์ก็กลับมาแข็งค่าขึ้นระยะสั้นแล้วก็ bond yield ก็ดีดตัวกลับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงสั้นเองผมมองว่าตรงนี้มันเกิดจากการ sell on fact มีการปรับสมดุลในตลาดมากกว่านะแต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าที่คุณพาวเวลพูดออกมาเมื่อวานนี้นะครับนะทางด้านตลาดเองก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนคาดการณ์แต่อย่างใดเพราะว่าปีนี้เนี่ยยังไงเหลือการประชุมเฟดเหลือ2ครั้งนะคือเดือนตุลาแล้วก็ธันวานะแน่นอนว่าเขาปรับลดดอกเบี้ยทั้ง2ครั้งแน่ๆนะครั้งละ
ค่ะ
0.25% อันนี้ก็เป็นอะไรที่ทั้ง dot plot แล้วก็ตลาดเนี่ยคาดการณ์มาอยู่แล้วแต่ว่าในปีหน้าน่าสนใจนะครับปีหน้าเนี่ย dot plot ของเฟดเองเนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับแต่ว่าทางด้านของตัวตลาดเองกลับไปมองว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสจะลดดอกเบี้ยถึง4ครั้งนะฮะในปีหน้าแรกๆเนี่ยเขาว่ากันถึง3ครั้งใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เพิ่มไปถึง4ครั้งแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นอะไรบางอย่างถึงความแตกต่างของเฟดเองกับทางด้านของตัวตลาดเองนะซึ่งเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเฟดจะถูกหรือตลาดจะถูกนะแต่จริงๆก็คือก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวมีการปรับจูนเรื่อยๆหลังจากตัวเลขเศรษฐกิจมีการประกาศออกมานะที่สุดแหละเฟดต้องถูกแหละเพราะเฟดเป็นคนประกาศใช่ไหมครับคุณเมย์นะแต่ถ้าเราดูภาพของ
ค่ะ
fund flow ในช่วงนี้นะก็จะเห็นได้ว่าภาพเองเนี่ยนะครับค่อนข้างกระจายที่เมื่อกี้บอกไปก็คือว่าบางประเทศที่มีปัจจัยเฉพาะตัวนะครับก็จะมีแรงซื้อบางประเทศก็จะมีแรงขายไปบ้างนะครับก็ถ้าเราดูจากภาพนี้นะฮะก็จะเห็นได้ว่าอินเดียเนี่ยนะครับเริ่มมีแรงขายกลับมาก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะสัปดาห์ก่อนเนี่ยที่คุณเมย์หนีเที่ยวไปใช่ไหมเอ๊ะไม่ใช่นะหนีเที่ยวเราไม่รู้นะที่คุณแต่มาแทนใช่ไหม
ไม่ ไม่ได้หนีเที่ยวค่ะ
ก็ประมาณว่า เราไม่หนีเที่ยวนะหนีไปทำงานนะ
ค่ะ
ก็คืออินเดียเนี่ยนะครับอินเดียก็เลยมีการ ขายออกมาสัปดาห์ที่แล้วขึ้นนะครับนะเพราะว่าเก็งว่าอินเดียกับสหรัฐอเมริกาจะมีการเจรจากันได้เรียบร้อยนะแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเนื่องจากกังวลในเรื่องของที่มีข่าวว่าสหรัฐอเมริกาจะมีการกำหนดวีซ่านะครับนะขึ้นมาซึ่งก็ผู้เข้าไป
อืม
ในสหรัฐอเมริกานะครับเข้าไปทำงานครั้งใหม่เนี่ยก็จะเสีย ค่าวีซ่าเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับ $100,000 นะครับก็ทำให้คนไปมองว่าอินเดียเนี่ยนะซึ่งมีการ
ค่ะ
ทางส่งทางด้านของประชาชนเขาเข้าไปเนี่ยในการพัฒนาในการไปเรียนรู้ในอุตสาหกรรม tech อะไรต่างๆเนี่ยไปทำงานในสหรัฐอเมริกาเองอาจจะมีต้นทุนตรงนี้สูงขึ้นนะครับนะก็ทำให้ในเรื่องของตัวตลาดหุ้นอินเดียก็เลยมีการปรับตัวลดลงมาด้วยนะครับแล้วก็มี
อืม
fund flow ที่ไหลออกนะส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าตัวเลขเมื่อวาน PMI ภาคการผลิตแล้วก็บริการของอินเดียเองเนี่ยก็ออกมาจริงๆคือต่ำกว่าตลาดคาดแต่ว่ายังอยู่ในระดับที่ขยายตัวได้อยู่นะเพราะฉะนั้นก็คือยังไม่มี catalyst อะไรแล้วก็อย่างที่บอกไปครับสัปดาห์ที่แล้วซื้อเข้ามาเพราะกะว่าจะมีการเจรจาการค้าได้สำเร็จปรากฏว่าผ่านไปหลายวันแล้วก็ยังเจรจาไม่สำเร็จก็เลยมีการขายออกมานะครับในขณะที่ประเทศอื่นๆนะครับที่มีการขายอย่างเช่นประเทศไทยนะเนื่องจากว่าอาจจะบอกว่า upside ค่อนข้างจำกัดนะระยะสั้นก็ขาดในเรื่องของปัจจัยหนุน นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตัวเลขส่งออกเมื่อเช้าที่ออกมาก็อาจจะชะลอตัวกว่าที่ตลาดคาดแล้วก็ถ้ารวมไปถึงถ้าเรามอง outlook ของในไตรมาสที่3ไตรมาสที่4นะครับนะก็ไหนๆพูดแล้วเอาภาพให้ดูนิดนึงแล้วกันนะ
ค่ะ
ไตรมาสที่3ไตรมาสที่4ของประเทศไทยเนี่ยนะครับนะก็จะเห็นได้ว่า ตัวเลขของ GDP นะครับนะในไตรมาส3ไตรมาส4อันนี้จาก Maybank ที่เรามีการวิเคราะห์นะครับตัวเลข GDP จะ หดตัวลงจากครึ่งปีแรกค่อนข้างจะเยอะนะครับ
อืม
ไตรมาส1นะถ้าเราจำมันได้ GDP ประเทศไทยอยู่ที่ 3.2% นะไตรมาส2อยู่ที่ 2.8 นะเส้นทึบนี่ก็คือเส้นที่เกิดขึ้นจริงแล้วนะเส้นประนี่คือเส้นที่เราคาดการณ์ลงมานะครับไตรมาส3เราคาดว่า GDP จะลงมาเหลือ 1.4% นะแล้วก็ไตรมาส4เหลือ
ค่ะ
1.2 นะฮะแล้วถ้าดูครึ่งปีแรกปีหน้านะครับนะก็จะเห็นได้ว่าไตรมาส1เนี่ยอยู่ที่ 1.2 แล้วก็ไตรมาส2อยู่ที่ 0.7 เห็นไหมครับว่า4ไตรมาสข้างหน้านะหรือ1ปีข้างหน้าเนี่ยโอ้โหตัวเลข GDP บ้านเราเนี่ยนะเราคาดว่านะครับจะต่ำเตี้ยนิดนึงนะครับนะสาเหตุนะฮะก็สาเหตุมาจากเรื่องของตัว
อืม
จริงๆต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนนะก่อนบอกสาเหตุนะไม่ใช่ของเราต่ำเตี้ยคนเดียวนะประเทศอื่นก็อาจจะมีผลกระทบตรงนี้ด้วย
ค่ะ
เนื่องจากว่าทุกประเทศเลยเนี่ยนะที่โดนในเรื่องของภาษีตอบโต้ของคุณทรัมป์เนี่ยนะถ้าเราจำมันได้คือทุกประเทศจะเร่งส่งออกในช่วงครึ่งปีแรกนะเป็น front load ไปหมดนะครับเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวขึ้นภาษีมาเนี่ยโอ้โหอย่างไทยเราโดน 36% ใช่ไหมก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นคือก่อนภาษีประกาศมาเนี่ยนะทุกคนเร่งส่งออกไปก่อนนะตุนสินค้ากันใหญ่นะในสหรัฐอเมริกาในแต่ละประเทศก็ว่าไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ย GDP ในครึ่งปีแรกก็เลยสูงนิดนึงนะตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าตัวเลขส่งออกในเดือนสิงหาคมเมื่อกี้ล่าสุดที่ออกมาแค่
อืม
5.8% ใช่ไหมครับเมื่อเช้านี้ต่ำกว่าที่ตลาดคาดอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
6.7 ถึง 8% นะคือประมาณสูงกว่านี้นิดนึงนะครับนะแต่ว่าก็เริ่มแล้วเริ่ม disappoint แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ภาพก็จะเห็นชัดนะครับนะว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยหลังจากที่เรามีการส่งออกล่วงหน้าไปก่อนแล้วครึ่งปีแรกครึ่งหลังเนี่ย GDP ก็จะเริ่มชะลอตัวลงนะการท่องเที่ยวก็จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ก็เริ่มชะลอนะครับนะตอนนี้รถแถวเยาวราชไม่ค่อยติดแล้วนะครับนะช่วงเย็นๆนะมีติดบ้างแต่ไม่เยอะเหมือนสมัยก่อนนะคนจีนเริ่มหายไป
ค่ะ อืมๆ เริ่มหายค่ะ
นะไม่ค่อยมาแย่งเราเท่าไหร่เดี๋ยวต้องไปดู Golden Week เขาอีกทีนึงนะ
อ๋อ
1-8 เนี่ยตุลานะที่เขาหยุดในตลาดของเขานะว่าจะมากันบ้านเราเยอะหรือเปล่านะครับนะก็ต้องบอกว่านั่นคือการบริโภคบ้านเราเองก็ชะลอตัวลงด้วยนะครับแล้วก็จีนก็เข้ามาน้อยท่องเที่ยวก็ชะลอไปเพราะเนี่ย GDP ในครึ่งปีแรกเนี่ยนะของปีหน้าเนี่ยก็ยังได้รับผลกระทบจากฐานที่สูงของปีนี้อยู่ นะดังนั้นเนี่ยภาพก็จะเห็นอย่างนี้นะครับนะพอภาพมัน เริ่มเห็นว่าในเรื่องของearning นะหรือว่า GDP ของประเทศเนี่ยมันชะลอตัวลงแปลว่า earning ของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยก็อาจจะมีแนวโน้มจะชะลอตัวลงได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่าในช่วงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าตลาดเองเนี่ยก็เริ่มมีการปรับพักฐานลงมาบ้าง นะครับเนื่องจากขาด catalyst ในระยะสั้นๆแล้วก็ถ้าเราดูจาก upside นะครับในตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยนะจริงๆต้องบอกว่า Maybank เราให้เป้านะครับของตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับในปลายปีนี้อยู่ที่ 1,290 จุดนะ 1,290 จุดแล้วก็ปีหน้าอยู่ที่
อืม
1,370 จุดนะแต่ Bloomberg Consensus ให้เป้านะครับอยู่ที่ 1,389 จุด
อืม
นะครับก็ใกล้เคียงกับเป้าหมายปลายปีหน้าของเราซึ่งตอนนี้ก็มี upside อยู่ประมาณ 9%
ค่ะ
นะก่อนหน้านี้ upside เหลือแค่ประมาณ 6% นะ upside ก็เหลือจำกัดตอนขึ้นไป 1,300 ก็ทำให้ตลาดเริ่มมีการปรับฐานมันก็เลยเป็นที่มาว่า fund flow เราเห็นไหลออกเช่นเดียวกับทางด้านเวียดนามนะเวียดนามเองก็ก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันคือโหขึ้นมาแรงมากทางด้านของตัว upside จากเป้าหมายเนี่ยก็จำกัดนะตอนนี้เนี่ย upside ก็ยังอยู่ 7% อยู่เลยก็ยังไม่เยอะนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่ายังโดนขายต่อเนื่องแล้วก็จำได้ใช่ไหมครับคุณเมย์ว่า
ค่ะ
FTSE นะครับนะตัว emerging market ที่เขาจะอัปเกรดเนี่ยนะครับเขาบอกว่ากันยาจะประกาศตอนนี้เป็นไงครับเหลืออีกประมาณอาทิตย์ที่เดียวแล้วหมดกันยาแล้วนะยังไม่ประกาศเลยใช่ไหมฮะ นะแต่ตอนนี้เมย์แบงก์เวียดนามเราบอกว่าน่าจะไปประกาศต้นเดือนตุลาคม นะครับในเรื่องของตัวการเข้าดัชนี
อืม
FTSE Emerging Market เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงแต่อย่าลืมว่าตลาดขึ้นมาเยอะมากแล้วนะขึ้นมาใกล้ๆ 1,700 จุดนะจากระดับต่ำสุดของเขาประมาณ 1,100 จุดขึ้นมา 600 จุดเนี่ยมันรับรู้ไปเยอะพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย จากนี้จะเห็นเป็น sell on fact ระยะสั้นก็ได้นะครับถ้าสมมติว่าเข้าได้จริงแต่ว่าถ้าเข้าไม่ได้เนี่ยโอ้โหน่าจะมีแรงขายเยอะนะมันต้องติดตามดูดีด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ fund flow ก็จะเป็นภาพในเฉพาะตัวของแต่ละประเทศนะที่เราเห็นว่าประเทศไหน upside จำกัดหรือเริ่มไม่มี catalyst ระยะสั้นก็อาจจะโดนแรงขายออกมาบ้างนะส่วนประเทศที่ยังมี catalyst ไม่ว่าจะเป็นทั้งเกาหลีไต้หวันนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย fund flow ก็มีการ take profit ระยะสั้นออกมาแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยกลับมาซื้อเพราะว่าเมื่อวานเราจำได้ใช่ไหมว่าหุ้น Nvidia เนี่ยนะครับนะหุ้นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นหลังจากไปมีไปการไปลงทุนในตัว OpenAI 100,000 ล้าน US ดอลลาร์นะก็ทำให้หุ้นอิเล็กทรอนิกส์หุ้น tech หุ้น AI ทั่วโลกเนี่ยขึ้นมากันหมดมันก็เลยมี fund flow ไหลเข้าไปใน supply chain ในเอเชียเหนือนะซึ่งเป็น proxy ของหุ้น tech ในเอเชียนะก็เลยทำให้มี fund flow ไหลเป็นแบบนี้นะทีนี้คำถามคือถัดจากนี้เป็นไงก็ต้องบอกว่าถัดจากนี้เนี่ยเรามองว่าในแง่ของการลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยยังคงเริ่มวัฏจักรต่อเนื่องอยู่นะครับนะไปอีก2ปีข้างหน้าดังนั้นเนี่ยเราก็ยังมองว่าค่าเงินดอลลาร์ก็ยังมีโอกาสที่จะอ่อนค่านะครับ bond yield ก็น่าจะค่อยๆปรับตัวลดลงต่อได้นะถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย fund flow ก็น่าจะไหลกลับเข้ามาในเอเชียนะซึ่งแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วถ้า fund flow กลับไหลเข้ามาในเอเชียเนี่ยก็จะน่าจะช่วยหนุนให้ตลาดหุ้นเนี่ยยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูนะครับนะว่าภาพจะเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่เราเห็นในฝั่งของ upside นะคะ ในจีนกับไทยใกล้เคียงกันเลยจีน 14% ไทย
ไทย9 ครับ
12% อุ๊ยขออภัยค่ะ
อันนั้นอินเดียครับ
อันนี้อินเดีย 12% สองประเทศนี้คุณกิติชาญ เอาจริงๆคือถ้าดูแบบ
ครับ
catalyst ในแง่ของโอกาสคือมันถ้ามันต้อง select อ่ะ จะควรจะเป็นจีนหรืออินเดียค่ะ
ครับ จริงๆคือทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับอาจจะเรียกว่า ก็ถ้าดูในแง่ของการลงทุนนะครับนะก็ถือเป็นตลาดคู่แข่งกัน
อืมอืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าใหญ่ทั้งคู่นะครับนะแล้วก็
อืมอืม
GDP เองเนี่ยถ้าเราดูตรงนี้นะครับนะจากภาพนี้เลยนะครับนะ GDP ก็ถือว่าเติบโต outperform เอเชียทั้งคู่นะครับแต่ว่าอาจจะมีความแตกต่างกันในแง่ที่ว่าในเรื่องของ
อืม
catalyst ที่เมื่อกี้คุณเมย์พูดนะครับ catalyst ของอินเดียเนี่ยแน่นอนระยะสั้นที่เมื่อกี้เราพูดถึงก็คือว่าในเรื่องของการเจรจาการค้ากับทางด้านของสหรัฐอเมริกานะถ้าบรรลุข้อตกลงได้นะครับอันนี้
ค่ะ
catalyst ที่1นะถ้าบรรลุข้อตกลงได้เนี่ยอินเดียน่าจะขึ้นนะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้เราจำได้ว่าอินเดียโดนภาษีตอบโต้จากสหรัฐอเมริกาเนี่ย 25% นะครับแล้วก็
อืม
on top นะคือบวกเข้าไปอีก 25% นะจากการที่อินเดียมีการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียแล้วอเมริกาเองเนี่ยเขา sanction หรือว่าคว่ำบาตรรัสเซียใครนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียเนี่ยโดนคิดภาษีเพิ่มซึ่งอินเดียก็เป็นตัวอย่างนะครับนะก็โดนไปอีก 25 รวมแล้วเป็นเสร็จตอนนี้อินเดียโดนไปแล้ว 50% นะครับภาษีนะครับนำเข้าสินค้าเป็นถ้าปลดล็อกตรงนี้ได้สบายเลยใช่ไหมครับนะมันก็อินเดียก็จะขึ้นได้จาก
อือหือ
catalyst อันนี้ที่ผมพูดถึงนะฮะที่1ใช่ไหมครับนะสำหรับตัวของอินเดียเองนะครับ ในขณะที่ถ้าเรามองอินเดียเองเนี่ยนะครับในอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือต้องมองว่า หุ้น tech นะครับของอินเดียต่างๆเนี่ยนะครับนะหรือเรื่องของการพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีของอินเดียเองเนี่ยนะครับนะยังมีโอกาสมี
อินเดีย อ่า
room ที่จะเติบโตไปได้อีกพอสมควรแล้วก็ประชากรเขาก็จะมีจำนวนอยู่เยอะด้วยนะดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าตรงนี้มีศักยภาพที่จะเติบโตแล้วก็ valuation เองเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้นะอย่างที่เมื่อกี้เอาให้ดูนิดนึงว่าคือ GDP ของอินเดียเองเนี่ยอยู่ที่ 6.4% ปีนี้ 6.5% ปีหน้านะครับนะก็ทำให้ตรงนี้เนี่ยเรามองแล้วว่ามันเป็นการเติบโตของ
ค่ะ
GDP ที่อยู่ระดับสูงนะใกล้เคียงกับเวียดนามที่อยู่ระดับ 6% คือเรียกง่ายเป็น top ของเอเชียเลยนะอันนี้ก็เป็นยังอยู่ในแนวโน้มที่ยังดีอยู่เพียงแต่ว่าถ้าเรามองในแง่ของ earning อันนี้รูปนี้จะมี earning ไตรมาส 3 ให้ด้วยนิดนึงนะครับนะที่กำลังจะออกคือต้องบอกว่าตอนนี้จะสิ้นไตรมาส
ค่ะ
3 แล้วก็เลยทำเผื่อมาให้นะครับนะก็earning
อืม
ของอินเดียเนี่ยนะครับนะในไตรมาส 3 เนี่ยตอนนี้ที่ Bloomberg Consensus Forecast ไว้เบื้องต้นนะต้องบอกเบื้องต้นเนี่ยนะเพราะยังไม่ปิดไตรมาสดีนะครับก็เบื้องต้นก็คาดว่าจะลดลง 1% year on year แล้วก็ 15% Q on Q นะเพราะฉะนั้น earning ดูไม่สวยใช่ไหมครับเห็นความแตกต่างนะฮะ earning ดูไม่ค่อยสวยนะคือมันก็
อืมอืม
เรียกได้ว่า catalyst ของเนี้ยนะครับของอินเดียเองอาจจะโดนหักลบนะคือเรื่องของการเจรจาการค้าอาจจะโดนหักลบด้วย
ค่ะ
earning ที่อาจจะไม่ค่อยดีนักในไตรมาสที่3 นะครับแต่ว่าถ้าเราดูกลับกันในด้านของจีนนะจีนเองเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับลงมาต่อเนื่องก่อนหน้านะครับเนื่องจากว่ากังวลเรื่องภาษีกับคุณทรัมป์แต่ตอนนี้เนี่ยการใช้ของจีนเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเลยก็คือเรื่องของการเข้าคุยกันพบปะคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับวันศุกร์ระหว่างด้านของคุณสีจิ้นผิงนะกับทางด้านคุณทรัมป์นะก็โอ้ยทุกอย่างชื่นมื่นนะเขาบอกว่าตกลงกันได้ด้วยดีนะเดี๋ยวจะไปคุยกันที่เอเปกนะแต่บางคนก็บอกเดี๋ยวไปคุยปีหน้าอะไรก็ว่าไปนะแต่แน่นอนว่าเดี๋ยวเรื่องดีลการค้าที่เขาคุยกันมาเนี่ย4รอบแล้วนะครับนะน่าจะบรรลุดีลการค้าได้ทันก่อนเส้นตายครั้งใหม่ของเขาคือ
อืม จีน
10 พฤศจิกายน นะเพราะฉะนั้นตัวของจีนเองเนี่ยนะครับดูค่อนข้างชัดเจนมากกว่านะครับในเรื่องของการบรรลุดีลการค้ามากกว่าอินเดียในระยะสั้นๆ แล้วถ้าดู earning นะครับนะก็คือตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าไตรมาส3เนี่ยคาดว่าจะโต 13.1% year on year แล้วก็
ค่ะ
6.6% Q on Q เพราะฉะนั้นถ้าดูแบบนี้เนี่ยในระยะสั้นๆเองเนี่ยนะครับจีนอาจจะดูน่าสนใจมากกว่าอินเดีย รวมถึง upside ที่เราเห็น 14% นะครับแต่นะครับนั้นเราพูดถึงด้านดีของ จีนอย่างเดียวนะต้องมีด้านที่แบบว่าความกังวลบ้างนะความเสี่ยงก็คือว่าจีนเองตอนนี้เริ่มเห็นแล้วว่าตลาดหุ้นจีนขึ้นมาร้อนแรงมากนะถ้าดูเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตขึ้นมาสูงสุดในรอบ 10 ปีนะแล้วก็ในเดือนสิงหาคมขึ้นมา 10% เลยนะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ทางด้านของจีนเองก็เริ่มออกนะเริ่มจะมีมาตรการควบคุมความร้อนแรงนะของตัว
อืม
ตลาดหุ้นเองนะเราเริ่มเห็นแล้วมีการคุยกันถึงจะมีการผ่อนปลนการ short selling และมาตรการอื่นๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นตัวขวางนะครับในตลาดหุ้นจีนนะก็ต้องมานักลงทุนก็ต้องมาออฟเซ็ตตรงนี้ดูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าถ้า2ตลาดนี้ในระยะสั้นๆเนี่ยดูอันไหนมี
อืม
catalyst ที่น่าสนใจผมคิดว่าถ้าจีนลงมาเนี่ยนะครับเอาจีนก่อนดีกว่านะเพราะอินเดียยังไม่มีความชัดเจนจีนอินเดียเนี่ยถ้าบรรลุดีลเมื่อไหร่เนี่ยค่อยซื้อก็ไม่สายนะครับเพราะตลาดมัน
ค่ะ
laggard อยู่เยอะนะครับ
อา อุ๊ยโอเคค่ะโอ้โฮเป็นคำตอบที่เคลียร์มากเลยพอ compare นะคะทั้งในหลากหลายประเด็นที่เกิดขึ้นในอินเดียกับจีนในตอนนี้รวมถึงสรุปกลยุทธ์มาให้เลยต้องขอบคุณกิติชาญด้วยนะคะ
ครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ